สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง สบายดียามเช้าๆพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังฮอดแล้ว ยโสธร กำลังสิเข้า มุกดาหารแล้ว บรรยากาศเนาะพี่น้องบ้านเราก็สิประมาณนี้ ตอนนี้ค่ะมาฮอดด่านมุกดาหารแล้วพี่น้อง แต่ละคนพากันรอรถ มาเมื่อคืนนี่ก็ตกรถพี่น้อง เพิ่นนั่นอ่ามาฮอดแล้วผัดเพิ่นเอาไปเอาไปปะไว้หม้องหนึ่งรถผัดอยู่หม้องหนึ่งผัดรถมันแบบมันเป็นรถเสริมอะนะพี่น้อง คนที่เข็นของแบบไปปะเราไว้บ่อนหนึ่ง บัดนี้ก็เลยพากันเหมารถตู้เมือฮอดนั่น บ้านบ้านเราพี่น้องฮอดตลาดสวรรค์ไชฮอดคิวรถเลยคนละสามร้อยบาท ทั้งค่าเครื่องค่าของ พากันนั่งรถตู้มาพี่น้อง คนบ้านเราก็ยืนท่ากันอยู่ ตอนนี้มาฮอดคิวรถสะหวันนะเขตพี่น้อง กำลังรอรถมารับ อ่าเมื่อฮอดอัน ทางเข้าบ้านเบาใจแหละพี่น้องแม่คำก็สิลงหันก็สิโทรให้อั่น พ่อกินคำกับลูกสาวมาลัดเอา ป้าพี่น้องเครื่องมีแต่มาแต่ไทยทั้งนั้นเลยได้เห็นบ่ เต็มรถเลย ท่าปางทอง อันนี้สิเป็นคิวรถประจำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านพี่น้องอยู่ในสะหวันนะเขต สิมีแบบไปเหนือไปใต้มีครบเบิดเนาะ อันนี้ของเฮาพี่น้องรอท่า มาพอดีอั่นพ่อน้องกัน เพิ่นก็สิเมือนำกันบ่เดียวกันเลย เมือปากซ่องคือกัน ซื้อแล้ว
เจ็ดถุงร้อยกว่าขายนะ
เขาขายเขาซื้อหกถุง
เอาอยู่นี่มันขายถูกไรเจ็ดถุงนะ
เออ
นมก็มีใครอยากได้นมก็มีนม เขาขายราคาส่งเอาเด้งมาเลยเอาไปฝาก
ขายข้าวจี่พี่น้องสวรรค์เขตแม่น ใครมาสวรรค์น่ะต้องซื้อข้าวจี่พี่น้องนี่
นี่เขาจี้
สิเป็น
จะเบิ่งในของในเดินนะ
สิเป็นแบบอ่า ขนมเนาะหรือเป็นขนมปังแบบประจำแขวงสะหวันนะเขตเลยพี่น้องอันนี้ สิเป็นข้าวจี่ ข้าวจี่เจ็ดถุงร้อยบาทพี่น้อง แม่งคำซื้อเอาแล้วหกถุงเป็นข้าวจี่หวาน ซื้อมาฝากกันญาติพี่น้องเพราะว่าเราบ่ได้ซื้อขนมอิหยังเลยหั้นนะ ก็เลยซื้อเอาอยู่บ้านเฮาแหละมาฝากเพิ่นขนมอยู่ไทยก็จักสิซื้อหยังพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็มีครบทุกอย่าง รถโดยสารนั่นแหละพี่น้องเต็มคันรถเลย คันใดรถปักซองฮะน่ะ
เด้คันน้ำอิฐ
ฮะ อ๋อ ฮามาได้คิวแรกเลยพี่น้องเพราะว่าเมารถตู้มาตั้งแต่ ด่านมุกดาหารมาฮอดนั่น นี่แหละมาฮอดหมองรถประจำทางนี่แหละพี่น้อง คนละสามร้อย ถ้าเอาของมาก็คือคือคือสิเป็นคนละร้อยสองร้อยแหละ คนมาแต่ไทยหลายหลายพี่น้องเนี่ย ส่วนหลายสิเพิ่นมาแต่ไทยเบิดเลยนี่ คนมาหลายเนาะ หลายแท้หลายว่า ซื้อกาแฟลาวพี่น้อง มาฮอดต้องกินกาแฟก่อน มาต้องปิดเบิดหน้าตาพี่น้อง เมื่อแล้วพี่น้องฟ้าอัดกันเป็นปลากระป๋องอยากเมื่อ
มันสิแออัดกัน
ในรถ นั่งแบบ นั่งท่าได้ท่านั่น ลูกสาวมาลัดแล้วพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ขิงคำมายืมหลัดกับ พรคำแบกเครื่อง <laughs> นั่นน่ะ สภาพ ป้าเผื่อสิมาฮอดบ้านเฮาประมาณบ่ายโมง
อยู่ท่าเชือกเลย มีเรื่องกด
กินฮอดแม่เยอะ
คือทอด
แดดๆซะ
ขึ้นรถเมื่อแล้วพี่น้องวันนี้
มึงนั่งอะไร อืม
ป้าบรรยากาศ
มึงคือมาลายแท้เครือมึงน่ะ
เครื่องนะ
อืม
ของผู้นั่นของผู้นี่ฝาก
อืม
หลายคนฝากอ้าวรถพลาสติกบ่ได้
โอ้ย
สิบ่ได้ยุ่ใช่บ่ บุญอยู่นางคนเงินเอ้ย
บ่แม่นบ่นี้
ยังคือ ยังคือติดปาดเดียว
คนเงินเป็นหยังคือติดบ่ได้บัดนี้มาพะบัด
เนี่ยนี่ เออ ลง
พ่อพี่เพิ่น เพิ่นไปจักปีนี่เพิ่นบ่ได้มาน่ะ
ห้อยมาวางแม่มาหากาพอได้ดนหาใดแล้วก็ไปบางอันเพิ่นโชว์เด้
จักปีเพิ่นบ่ได้มานี่
มันหาปีแล้วบ่ฮะ
ป้าหาปีพี่น้องนั่งรถมาแล้วกันสุดทางบ่ฮู้ว่าเป็นญาติพี่น้องกัน ถามมึงได้ว่าลูกไผจะเป็นจะอยู่บ้านใด
ก็เพิ่นว่าอันหยังก็ถามยังยินใช่ว่าเว้าห้ามมา ใช่บ้างหั่นดีกว่ามึงห้ามมาดีกว่า
ไผพ่อเพิ่นนะ
โอ้ยพ่อบ่บอกว่าเพิ่นนั่งมานี่มาเลย คนยังอยู่ในเรื่องมวยมวย
ลูกป้าพี่น้องนั่งรถมากับเฮานี่แหละ
เอาทางหน้า
มาแล้วบ่จื้อเพิ่นเห็นเพิ่นตั้งแต่เพิ่นน้อยๆส่ำ ส่ำคิงคำพู้นแหละ
เอาจากกันใส่เอา
คิงคำ อันสั้นโอ้ย คือได้เล็บงามแท้ ไปขึ้นรถเมื่อ โชคดีโชคดี มื้อใดสิไปอีกนะแล้วสงกรานต์พุ ขึ้นรถแล้วพี่น้องมาเลย นั่งนั่งค้นเงินเมื่อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยกำไป มาอยู่บ้านเป็นยังไง ดำบ่
เงาตอนเช้า
งอยเงา
แดด แดดจะร้อน
บรรยากาศบางแน่พี่น้องเละแหกแหกขนาดเลยบ้านเฮา คือเขาจะมีเงินกับพวกนี้พวก สร้างลงสี มื้ออื่นก็สิเดินทางต่ออีกแล้วพี่น้อง มาฮอดมื้ออื่นก็สิไปรับเอื้อกับอ้ายเพิ่น อยู่บ้านเพิ่นเนาะอยู่เมืองจำพรพุ่นแหละพี่น้อง